เหรอ
ครับเอาไม่ให้มาฮะเป็นเป็นสมุนไพร
ไม่ใช่
เหรอ
ชนิดหนึ่งแต่ผมไม่ทราบครับผมลืมแล้ว
อ่า
อ๋อแต่เป็นสมุนไพรแน่นอน
ครับผมครับผม
อ๋อ
เอาใบมะกรูดนี่นะ
อ่ามีทั้งมะกรูดมีทั้งบวบพริกแล้วก็มะระ
อ๋อ อยู่ในร่องเดียวกันนั้นนะ
ครับผมแมงลักแล้วก็ทั้ง เอ่อฟักครับผม
อืมเออคุณสุชาติครับ ไอ้คำว่ากล้อมแกล้มเนี่ยใครตั้งครับเนี่ย
อ๋อนี่เป็นอาจารย์ใหญ่ครับอาจารย์ลุงคิมซากัสครับผม
อ๋อ อ๋อ
ได้ได้มาจากเขาครับเพราะว่าเราเอ่อถ้าเราทำแบบกล้อมแกล้มกล้อมแกล้มใช่ไหม
เหรอ
เราก็สามารถมีกินมีอยู่ได้
อ๋อคือทุกอย่าง
ครับผมเราไม่ต้องไม่ต้องไปเน้นเน้นมากเหมือน
อ๋อ หวังรวย ขอให้มีกิน
เหมือนอินครับผมอินทรีย์ก็ต้องเน้นมากเคมีก็ต้องเน้นมากแต่เราไม่เอาเรา
พอเพียงไหมเนอะ
พอพอครับผมพอเพียง
พอพอเพียงพอได้อยู่ได้กินนะ
อ๋อ
ครับผม
เออ
อ๋อโอเคครับผมอ้าวเดินหน้า อ้าวคุณสุชาติต้นมะพร้าวต้นนี้ทำไมลักษณะเป็นงี้คุณตัดทิ้งเหรอครับเนี่ย
ครับผม ก็คือเป็นการตัดรากล้มต้นครับผม
เพื่ออะไรครับ
เพื่อให้ต้นมันเงยขึ้น
หึ
ต้นเงยขึ้น
เพื่อให้ต้นเงยขึ้น
ครับผมแล้วถ้าจะทำการตอนย้ายสถานที่
เพื่ออะไรครับ
เพราะว่า ถ้าถ้าเราเราตอนเราสามารถเอาไปปลูกได้
ปลูกได้
จะให้ผลภายในสองปี
ให้ผลภายในสองปีนี้
ครับผมสามารถเก็บได้สองปีและต้นจะเตี้ยด้วยไม่สูง
ต้นจะเตี้ย
ครับผม
อ๋อแล้วนี้เขาเรียกว่าตอนต้นมะพร้าวเหรอ
อันนี้คือการล้มต้นไว้สำหรับการตอนครับผม
ล้มต้นก่อน สำหรับการตอนเนี่ยคือ
ครับผม
การตอนจะเป็นขั้นตอนต่อไป
ครับผม
อันนี้คือขั้นตอนแรกใช่ไหม
ล้มเนี่ยจะ
ขั้นตอนแรกคือการล้มต้นไว้ก่อน
ที่ล้มลงนี่
จะทิ้งไว้นานไหม
ก็ประมาณปีหรือสองปีครับ
โอ้
โอ้ปีสองปีเลยเหรอ
สองปีเลยเหรอ
ครับผม
อ๋อ
เพราะว่าแล้วจะทำการมันมันเงยขึ้นก็จะให้ผลผลิตอยู่แต่ว่ามันจะจะเตี้ย
อ๋อ จะเตี้ยการเก็บง่าย
ครับผม เราต้องใช้เวลาครับผม แต่
โอ้
ลักษณะนี้คือถ้าเราปล่อยต้นสูงขึ้นไป ไม่รู้ว่าเราจะเก็บได้หรือเปล่าใช่ไหมฮะเราต้องลำบากในการปีนอีก
อ๋อ
แต่ถ้าเราเราล้มต้นอย่างเงี้ย
อ๋อ
เสียง
ภายในปี
ใช่ไหมถ้าต้นสูงเสียงใช่ไหม
ครับผมถ้าถ้าภายในปีหนึ่ง ถึงมันจะไม่ให้ผลผลิตแต่เราก็ใช้เวลาตรงนั้นคือเสียเวลาตรงนั้นนิดหน่อย แต่ปีต่อไปเราทำงานตอนตอนภายในสองปีก็สามารถ
อ๋อ อืม
ให้ผลผลิตได้
แล้วถ้าเกิดล้มต้นแบบเนี้ย มันทำให้ราคาดีขึ้นไหม หรือยังไง
ก็ราคาดีขึ้นไหมก็ตอนนี้ก็อยู่อยู่ที่ความต้องการของตลาด
อ๋อ
ครับผมความต้องการของตลาดบาง
ความต้องการของตลาด
ครับผม บางคนก็ไม่เห็นเขาก็อยากได้ ก็ราคาพันหรือสองพัน
โอ้ต้นหนึ่งนี่นะ
ครับผมครับผม ก็ต้นเนี่ยสามารถถ้าเราตัดเอาต้นไปเนี่ยสามารถไปทำเป็นเสา
โอ้โห
เสา
อ๋อ
เอ่อ เสาอ่าเขาเรียกเขาเรียก อ่าอะไรนะแพแพในในครับผมเป็นแพในในในบ่อน้ำหรือในคลองได้ต้นใช่ไหมฮะ
อ๋อเป็นแพ อืม
ถ้าเราตอนต้นไปแล้วเอายอดไปแล้วก็เหลือแต่ต้นเราสามารถทำประโยชน์ได้
อ๋อ
ครับ
โอเคครับ
ต้นก็สามารถขายได้อีก
ลูกขายได้กินได้อีก
ครับผมลูกขายได้กินได้
โอ้ยสารพัดประโยชน์เลยนะ
ครับผม
และไอ้สวนแบบนี้คุณได้ความคิดมาจากไหนครับ
ความคิดคือคือเป็นการแสวงหาความรู้ครับไม่ใช่ว่าอาจารย์เดียวแต่คือทั้งในหนังสือก็อ่านในเน็ตก็ดู
อืม ได้มาเพราะความพยายามล้วนๆใช่ไหม
ครับผมแล้วก็ไปฝึกงานก็ไปดูมาแล้ว
โอ้โห
ครับผม
ครับผมโอ้ นี่ต้นอะไรครับเนี่ย
อันนี้คือกระชายครับสามารถเอาไป
กระกระชายดำไหม
มันไม่ใช่ฮะไม่ใช่ อันนี้กระชายธรรมดา
กระ
อันนี้คือครับผมไปทำ
กระกระชายธรรมดา
เอาไว้ผัดเผ็ด
น้ำยาน้ำยาไก่
ทำน้ำยาไก่
ครับผมเออน้ำยาน้ำยาไก่
เอาไว้ผัดเผ็ดปลาไหล
น้ำอ๋อน้ำยาหนมจีน
น้ำจีน ครับผมเนี่ย
อ๋อ อร่อยนะอร่อย
หรือทำครับผมไปทำป่นก็ได้
เหรอ
ทำน้ำพริกก็ได้
เอาหัวมันใช่ไหมครับไม่ใช่เอาใบนะ
ครับผม เอาหัวหัวก็ได้ครับแล้วก็ ยอดนะฮะสามารถเราสามารถเอาไปต้มจิ้มได้ อ่า เงาของฟืนขึ้นมาอย่างเงี้ยเราสามารถเอาไปต้มจิ้มได้
แล้วแล้วมีกระชายดำไหม
อ่าแล้วก็ ฝั่งต่อฝั่งต่อมามีอ่าครับผมต่อมามีกระชายดำ
อ๋อ
นี่ฮะ กระชายดำ เป็นผื่นไปเลยครับตรงนี้เป็นผื่นไปเลย
กระชายดำนี่เขาเอาไว้ทำไมครับทำขนมจีนได้ไหม
อันนี้
ใช่ว่ากระชายดำนี่ทำเป็นน้ำยาขนมจีนได้ไหม
ครับผมอ่า
ได้เหรอ
ไม่ไม่ไม่ได้ครับต้องไป
แล้ว เป็น
อันนี้อันนี้อันนี้บอระเพ็ด
เป็นสมุนไพรใช่ไหมครับกระชายดำเนี่ย
ครับผม ครับผมเป็นสมุนไพรครับ
เอามีบริพิตรแซมมาด้วยเนี่ยมาจากไหนครับเนี่ยครับ
ครับผมบอระเพ็ดอันนี้เราปลูกไว้สำหรับทำทำสารสกัดสมุนไพรสำหรับฉีด ไม้ผลของเราครับ
อ๋อ
ไล่แมลงหรือ
หมดแรงแมลง
ป้องกันแมลงครับผมบอระเพ็ด นี่คือเอามาจาก
อืม
แหล่งอื่นฮะเอามาปลูกตรงนี้ อันนี้แหล่งแหล่งอื่น
อืม
ใหญ่
ขิงพันใหญ่
หัวใหญ่ ครับผมก็จะทำการปลูกไว้สำหรับทำพันธุ์ ต่อไปเพื่อขยายเพราะว่าตลาดมีความต้องการ
อ๋อ
ครับผม เนี่ยฮะ
ขิงพันใหญ่ไปเอามาจากไหนครับเนี่ย
อันนี้คือเอามาเอามาจาก
โอ้ตำส้มตำเราเคยตำสมัยเด็กๆเราเคยตำ
ครับผมฮะเนี่ยฮะ
ได้
เอาเอาใบเอาใบมันใส่กับส้มตำนะ
อันนี้คือเราจะดู
อ๋อ
ดูตามตลาดฮะตามตลาด
เอาขอได้ไหมคุณสุชาติเนี่ยไปตำส้มตำเนี่ย
อ๋อได้ครับได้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 ครับได้ได้ได้
ไม่ได้กินนะเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านของแบบดั้งเดิมที่เรากินอ่ะ
ได้ นี่คือคือเราเราเราปล่อยไว้อย่างนี้ฮะ
ส่งกลิ่นหอมอ่ะ
คือ
อาเจ้าหน้าที่เคยได้กินไหมเนี่ย
เราปล่อย ถ้าบอกว่าไม่ดูแล
เนี่ยใบใบกระชาย
ก็ ก็ปล่อยตามธรรมชาติใช่ไหมแต่เราดูแลนิดหน่อยไม่ต้องไม่ต้องไปเสียเวลาตรงนี้เยอะเราใช้เวลาตรง
ส้มตำนะ
อืม
นั้นไปทำอย่างอื่นดีกว่า
อ๋อ
แต่ถ้าเราทำน้อยเราทำน้อยเราสามารถดูแลทั่วถึง
ใช่ใช่ใช่
แต่นี้เราเอ่อทำทำหลายอย่างปลูกหลายอย่างกลมแกลมกลมไป ทุกอย่างอยู่ด้วยกัน
ครับผม
สามารถหาเจอในในสวนของเราได้
อืมโอเคครับ
อ่ะก็ก็แก้มต่างกันกับกับแก้มครับเพราะว่า
เอาไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือนกันครับก้อมแก้มคือ
เอาแล้วกับกับแกล้มพอกล้อมแกล้มเนี่ยมันเป็นไง
กับแก้มนี่ ถ้าจะพูดกับแก้มเนี่ย เรา เราหาจากก้อมแกล้มใช่ไหม
โอ้
ก้อมแกล้มต้องมาก่อนนะฮะ
<laughs> เหรอ
ก้อมแกล้มต้องมาก่อนก็กับแก้มครับ
โอ้
เพราะว่าถ้าไม่มีก้อมแก้มกับแก้มก็ไม่มี
เหรอเอาโอ้โหเข้าเข้าใจครับเข้าใจ
ครับผม ครับผม มันถึงต่างกันตรงนี้ครับเพราะว่าก้อมแก้มต้องเกิดก่อน
โอ้ แต่แต่บางครั้งก็ต้องไปด้วยกัน
กับแก้ม ครับผมต้องไปด้วยกัน
<laughs> โอเคครับ
พริกไทยเราเพิ่งลงได้ภายในหนึ่งปีครับผมนี่มีอยู่สองต้น
อ้าว
อันนี้ฮะ
นี่มันไม่ใช่ต้นพลูเหรอ
อันนี้คือต้นพริกไทยครับพริกไทยสองต้น
อ้าวผมเข้าใจว่าต้นหมากพลูนะ
อันนี้คือเราปลูกสองต้น
อ๋อ
แล้วทำเสาหลักให้
ในไร่กลมแกล้มนี่มีต้นพริกไทยกี่ต้น
อ่ามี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 อยู่สามต้นครับ
สามต้น
สามต้นครับ
อยู่นี้สองแล้ว
ตรงนี้สองครับมีต้นใหญ่ต้นหนึ่ง
อ๋อ แล้วออกลูกยัง
ออกลูกเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้กำลัง
ทานทานได้แล้ว
ครับผม
ผัดเผ็ดได้
ได้ฮะได้ได้
โอ้โห
ก็
เยี่ยมมาก
มีทุกอย่างครับ
มีมีมีทุกอย่างครับทั้งแก้วมังกรอ่า
อาแก้วมังกรพาไปดูหน่อยครับพาแก้วมังกร
ตะไคร้
แก้วมังกรก็มี
มังกรมังกรฝั่งนู้นครับส่งฝั่งนู้น
โอ้โอเคโอเคเดี๋ยวคุณสุชาติจะพาไปดูแก้วมังกรนะครับ
อ่าติดตามเราไปเลยครับ ไทยไปเรียนนมร่างไทยทำนะไทยอารมณ์พือไทยหมดเนี่ย
ใคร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  พี่นายพี่นายระวังด้วยนี่นี่คือต้นพริกนี่ผมว่านี่
อะไรอะไรเดี๋ยวก็กดนี่ นี่
ไข่
ระวังหน่อยครับเอานี่เหรอแก้วมังกร
นี่โอ้ยโอ้ยงามๆลำไยเนี่ย
อันนี้คือแก้ว
เอาแล้วคุณไปเอาพันธุ์มาจากไหนครับเนี่ยคุณคุณสุชาติ
อันนี้คือพันธุ์มาจากอ่า อ่ามามาจากในบ้านหนองม่วงฮะบ้านหนองม่วงคือครับของของพี่พัชราใส
บ้าน อ๋อ อ๋อ
อาจารย์เปียงครับผม
ตำบลอะไรอำเภออะไรก็บอกด้วย
อ่าอันนี้ อ่าบ้านหนองม่วงตำบลหนองไผ่อำเภอหนองกี่บุรีรัมย์ครับ
อ่
อ๋อ
อันนี้คือให้ผลผลิตแล้ว
า
เหรอ
ครับผมได้กินไปแล้วฮะสองรุ่น
อ๋อ
ครับผมแต่แต่คนอื่นเขาบอกว่าทำไมถึงปลูกแล้วให้ผลผลิตไวจังภายในหนึ่งปี
มีเคล็ดลับอะไรไหมฮะ
ไม่มีฮะแต่เราเราเรามันอยู่ใกล้ใกล้หลอดไฟในบ้าน
หึเกี่ยวอะไรกัน
ก็เพราะว่าอ่าแก้วมังกรมันต้องการแสง
อ๋อ
อ๋อแสงทั้งกลางวันกลางคืนเลยเหรอ
ครับผมถ้ามัน
เป็นองค์ความรู้ใหม่
เอาเหรอ
ต้องการ
ที่เราได้รู้จักนะนี่ครับ
ต้องการแสงเนี่ยมันจะสังเคราะห์แสงได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เอาเหรอโอ
แต่บางคน้เขาบอกว่าทำไมปลูกแล้วมันมันไม่มีไม่มีผลให้
อืม
เพราะว่ามันมันต้องใช้แสงในการสังเคราะห์
อืม
เคราะห์แสงภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
สังเคราะห์ใบนะสังเคราะห์ใบ
ครับผม ไม่ฮะมันไม่มีใบแต่มันจะมีต้นในการสังเคราะห์ครับผม
อ๋อ นั่นเป็นก้านเป็นอืม
ต้นสังเคราะห์แสงสีเขียวตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงยิ่งดี
อ๋อ ใน ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับผม ถ้าไปศึกษานี่จะเคยเห็นเขาเขาเปิดเขาทำเป็นสวนแล้วเขาทำหลอดไฟ
หลอด เหรอ
เปิดปิด ให้เป็นเวลา
อ๋อ
คือช่วงค่ำเนี่ยเขาจะเปิดถึงสี่ทุ่ม
เปิด
เช้าดึกมาเนี่ยจะจากตีสาม
อืม
อ๋อ
เนี่ยฮะแก้วมังกรถ้าจะถ้าจะปลูกแก้วมังกรเป็นอาชีพ
นี้เป็นวิธีการปลูกแก้วมังกรใช่ไหมอ๋อ
ครับผม ครับผม
วิธีบำรุงดูแลรักษานะ
ถ้าเป็น
อืมอืม
อันนี้ต้นขนาดนี้ก็ วันที่มันให้ผลผลิตยังไม่ขนาดนี้ฮะ
เหรอ
ครับผมแต่ว่ามันให้อยู่ประมาณห้าลูกวันนั้น
แล้วปลูกกี่เดือนแล้วเนี่ย
ก็ก็ไม่ถึงปีดีฮะประมาณสิบเอ็ดเดือนกว่าๆก็เกือบปีฮะเกือบปี
เหรอ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อโอเคครับผม
ครับผมนี่คือต้นลองกอง ในบ้านเราเขาบอกว่าปลูกไม่ได้ แต่ผมก็อยากปลูก
ลองดูว่างั้นเถอะ
ครับผมเขาบอกว่าปลูกไม่ได้ แม้แต่ความคิดของผมนี่อยากจะปลูกลงทุน
และ
มังคุด
อะไรที่ไม่ได้นี่จะลองว่างั้นเถอะ
ครับผม จะลองถ้าเราจะทำการวางวางโครงการแล้วก็จัดการเป็น
อ๋อ
อันนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ยประมาณกี่วันกี่เดือนนะ
เราต้อง อันนี้อันนี้อันนี้ประมาณเก้าเดือนครับ
โอ้เก้าเดือน
เก้าเดือน
ครับผม
อืม
เก้าเดือนครับผม
เป็นต้นไม้ยืนต้นนะ
ครับผม
ได้ผลผลิตประมาณกี่เดือนได้ครับ
ก็อันนี้ประมาณเจ็ดปีครับ
โอ้เจ็ดปีโอ้โอ้ดีนะ
โอ้เจ็ดปีเหรอ แล้วไปเอาพันธุ์มาจากไหนฮะเนี่ยคุณสุชาติ
อันนี้มาจากชุมพรครับมาจากชุมพรโดยการเพาะจากเมล็ด
เพาะจากเมล็ด
อ๋อ
ครับผม
อืม
แล้วมีมีตอนไหมมีแบบตอนไหม
อ๋อตอนตอนตอน เอามายังไม่ได้ครับเพราะว่าเราไม่มีเวลาต้องไปเอาทำการตอน
อ๋อแต่แต่มีตอนละ
ครับผม
ตอนไว้ที่ชุมพร
ครับผม
เฮ้ยเราวิจะตอนเรื่องเดินอะไรไอ้
อ๋อ ลองกอง
มาโอ้ยทางนี้มันอะไรเกี่ยวกับ
อ้าวแล้ว รู้ รู้รู้สึกว่าคุณจอยเนี่ยจะเอาของคุณสุชาติไปเยอะเหลือเกินนะ
เดี๋ยวแวะเยี่ยมเยี่ยม
นะ รู้สึกว่าจะเอาของคุณสุชาติไปเยอะเกินนะ
นี่พริกไทยนี่
นี่อ้าวอ๋อนี่นี่เหรอต้นพริกไทยที่คุณสุชาติว่า
เออได้ดินพริกไทยครับพริกไทยครับ
สมุนไพรสมุนไพรทั้งนั้นเนี่ยโอ
โอ้โหสมุน้ไพรทั้งนั้นเลย
ขิงข่าตะไคร้
ตามธรรมชาติครับตาม
นะฮะเนี่ย
ใบ
ธรรมชาติ
ตามธรรมชาติ
มะกรูด
ตามธรรมชาติคุณสุชาติจัดให้นะครับ
อันนี้อันนี้อันนี้คือกล้วยหอม
อ่าเราก็คน
พันธุ์เพชรบูรณ์ฮะเนี่ยพันธุ์
เออ
กล้วยหอมพันธุ์เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
อันนี้นะเออนี่เนี่ย
ครับผมครับผม
มันแตกต่างแตกต่างกันยังไงกับพันธุ์ธรรมดา
ได้มาจากเพื่อน อ่าอันนี้ยังยังยังไม่ทราบเลยครับเพราะว่าเพิ่งเป็นอ่ารุ่นแรกฮะรุ่นแรกยัง
เนี่ยในการกงกับ การจำนะ
รุ่นแรก
ครับผมยังไม่ไม่ทราบครับผม
ทดลอง อ๋อ
อ่าฝั่งต่อไปจะเป็นกล้วยไข่ติดกัน
กล้วยไข่อ๋อ
ครับผม
อ่าตามไปดูเลยตามตามคุณ
ฮะ นี่
กล้วยไข่
สุชาติไปดูเลยครับ
ได้เลยได้เลยอ่าจัดไปจัดไป
กล้วยไข่ นี่ฮะ นี่คือกล้วยไข่ เราจะปลูกเนี้ยเพราะว่าให้มีความร่มรื่น
อ๋อ
อืม
ในสวนนี้จะมีเอ่อ กล้วยไข่
ด้วยไข่เออ
ตรงตรงนู้นอ่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก่อนกล้วยไข่นะแล้วก็ปลูกด้วยนาแซมเข้าไป
นี่อ่าอันน้อยน้อยนาน้อยนา น้อย
อันนี้น้อยนา
อ่า
กล้วยไข่กับ
อ่า
น้อยนา
น้อยนาแซม
อ่าชิดชิดติดติดมาจะเป็นมะม่วงฮะมะม่วง
อ้าว
อ๋อ
อ๋อ
เข้า
อีกมะม่วงอีกต้นนะครับ
มะม่วงอ่า
ครับผม
เนี่ย
อ่า
มะม่วง
น้อยนาแล้วก็มะม่วง
อันนี้คือร่องรอยจากการ จากการคือฝึกด้วยทำทำด้วยตัวเองทำกับมือนั่นก็คือเสียบเสียบยอด
ใช้ตอนเหรอเสียบ
ทาบกิ่งทาบไหม
อ่าแทะ
ทาบกิ่งเนื้อตอนเนี้ย
ทำการครับผมรอยรอยทับกิ่งฮะเสียบยอด
อ๋อทาบกิ่งเนอะเออเป็นรอยอ่ายังเห็นเนาะ
ครับผม อันนี้คือ
อ่าท่านผู้ชมดูรอยกันเลยครับนี่เนี่ยรอยทาบกิ่งมา
ครับผม
อืม
เนี่ย
ทำเองนะฮะ
ครับผม
โอ้โห
คือเราต้องทำการฝึกด้วยด้วยมือจะได้กิน อ่า อ่าข้างบนเราปลูกต้นไม้พืชผลใช่ไหม
ครับผม
ข้างล่างเราจะเป็นเอ่อ
พริกแซม
พริกครับผมพริกแซม แล้วก็อันนี้ก็คือขมิ้นขมิ้นเหลือง
หืม ขมิ้น
ขมิ้นเหลืองมาจากโคน ที่จะทำการต้มปลาต้มหมู
ที่ที่พวกแกงไตปลาทำเนี่ย
ต้มไก่ ครับผมนะฮะ แล้วก็จะเป็นกระชายกระชายเราทำน้ำยา อันนี้คือขมิ้นเหลือง
อ๋อฮะฮะ
ครับผม คือมีครบทุกอย่าง
ครบทุกอย่าง
ถ้าฟัง
ถ้าเกิดได้ไก่มาตัวเนี่ยจบเลย
จบเลยครับได้
มีไอ้
ไล่นี้จบเลย
ครับผมหมดหมดเลยครับ
ว่าได้แก่ประตูมีเหล้าขาวไหม
ครับ ครับผมนี่แต่ฟังฟังติด เป็นเป็นกล้วยหอมคอหักเขาเรียกเอ่อตามพื้นบ้านเรียกนมสาว
กล้วย กล้วยนมสาว
กล้วยนมสาวครับผมครับ
ลักษณะเป็นไงครับคุณสุชาติ
ก็คือมันคล้ายๆกล้วยหอมครับ
หรือว่าคล้ายนมไหม
เออไม่ไม่คล้ายครับจะเป็นคล้ายกล้วยหอมครับกล้วยหอม
อ๋อ อ๋อ
หัวแดงไหมหัวนมนม
ทองกล้วยหอม
เหรอ
เนี่ยคล้ายๆกัน
อ๋อกล้วย
แต่ฟัง ครับผมเนี่ย คือเราได้กินแล้วฮะรุ่นหนึ่งนี่ลูกมันขึ้นมา
เหรอ มันเป็นยังไง
อ่ะก็ก็หอมดีครับ
เหรอ
ครับเหลืองด้วยอันนี้พวกนี้คือสุกแล้วจะเหลืองไม่เหมือนกล้วยหอมทั่วไปถ้ากล้วยหอมทั่วไปจะ
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่เหลืองใช่ไหมฮะ
ไม่เหลืองมาก
ฮะใช่ใช่
ครับผมนะ อันนี้เหลืองมาก
อ๋อ
อร่อยด้วย แล้วก็ ติดติดกันเนี่ยจะเป็นกล้วยเล็บมือนาง
หืม
อ้าวมีอีก
ครับผม
โอ้โหรู้สึก
อ่าเป็นไง
นะ
ว่าจะมีทุกอย่างอะนะ
มีมีกล้วยเล็บมือนางครับตรงนี้
อืมอ่าอ่า
ตรงนี้กล้วยเล็บมือนาง
อืม
ครับผม
กล้วยเล็บมือนาง
นั่นแหละเกษตรก้อมแก้มเกษตรก้อมแก้มเป็นไง
ครับผม กล้วยเล็บมือนางเราจะปลูกไว้สามสี่กอครับผม
อ๋อ
นะ
ไปเอาพันธุ์มาจากไหนครับ
อ่าวันนี้มาจากชุมพรครับมาจากชุมพร
จากชุมพรทั้งนั้นเลย
ด้วยครับผมมาด้วยด้วยการด้วยการมาปลูกครั้งแรกด้วยการอ่ากลับหัว
อันนี้กล้วยป่าไม่ใช่เหรอ อันนี้
หึ
กลับหัวฮะ
ดีไหม
มีมีแค่อะไรครับที่กลับหัวครับ
เพราะว่าต้องการเพื่อทำการขยายพันธุ์
อ้าว
เพราะว่าถ้าเรากลับหัวแล้วลูกมันจะขึ้นเยอะ
อ่า
เหรอ
แล้วพอลูกมันขึ้นเยอะเราสามารถขยายพันธุ์เยอะๆได้
อือหือ
นะฮะ ครับผม
มันเป็นองค์ความรู้หรือว่าเป็นแบบ
อันนี้คือคือผมศึกษามามาทุกทั้งทั้งอินเทอร์เน็ตและการอ่าน
อ่า
อ่าบอกว่ากลับหัว
อ่า
เขาบอกว่าก็เลย
โดยโดยวิธีการว่าดีดีดีที่สุดแล้ว
ครับผมก็เลย ครับผมเลยอยากจะทำดู
อืม
แม้แต่กระทั่งการผ่าหนอผ่าหนอแล้วไปเพาะชำปลูก ก็มีฮะ คือหนอหนึ่งเง่าหนึ่งเนี่ย
อืม
เง่าหนึ่งสามารถผ่าหนอได้ถึงสิบหนอ
อืม
สิบหัว แล้วก็สามารถขยายพันธุ์ด้วยการผ่าหนอหรือผ่าเง่า
อ๋ออันนี้เป็นองค์ความรู้นะอืม
แต่ละอันนี้ครับผม
เล็บมือนางอ้าวแล้วใต้เล็บมือนางเนี่ยน้อยหนาใช่ไหมเนี่ย
อัน ครับผมน้อยนาฮะ
โอ้โหคุณสุชาติ
น้อยนาจะมี
จริงๆเลย
แล้วจะมี เอ่อเนี่ยฮะ จะมีฝั่งนี้ตายจะมีกระเพราฮะปลูกแซมไปเรื่อย
อ๋อ
ยังมีอีกยังมีอีก
ครับผม ครับผม
กะเพราอีกนะฮะ
เรื่อย
กะเพราไก่นะเนี่ยขาดไก่ครับตอนนี้ขาดไก่
ครับผม เนี่ยเพิ่งเพิ่งเพิ่งลงฮะเพิ่งลงลงเพราะว่าเราจะทำเป็นโซนฮะต่อไปพออ่าคนคนสมัย
อ๋อเพิ่งลงเพิ่งลง
ไปไปผัดกาหาไม่ได้นะเขาห้ามนะ
เมื่อก่อนใช่ไหมคือปลูกตรงไหนปลูกได้
กินมันมัน
ถ้าปลูกไว้สำหรับเพื่อลูก
อ๋อ
กินมันฟุ้งอ่ะ
เพื่อหลาน
นะ
ใช่ไหมฮะแต่เราเป็นคนยุคใหม่ ต้องคิดการใหม่วางแผนใหม่
อืมคิดดี
อืม
ต้องทำเป็นโซนทำเป็นโซนและทำเป็นแถวให้เป็นระเบียบ
ทำดีเนาะ คิดดีทำดีโถ
ใช่ไหมฮะ
สังคมไทยเราก็ดีด้วย
ครับผม
ครับผม
โอ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่
้
ไม่เป็นไรฮะก็คนเฒ่าคนแก่ทำมาให้เราก็ดีแล้วแต่เราแต่เราก็มาจัดการใหม่ทำใหม่
นะฮะ
วางแผนใหม่ นะ
อืม
ทำเป็นโซนแล้วก็ทำเป็นแปลง
โอ้
ตรงไหนได้ไม่ใช่คือสมัยเมื่อก่อนนี่คนเฒ่าคนแก่ปลูกทุกอย่าง ภายในสวน
อืม
ใช่ไหมฮะแต่ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย
โอ้
ถ้าเราถ้าเราทำการเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่ จะจะปลูกง่ายปลูกอะไรก็ได้ครับผม
ครับ โอ้ โอเคครับคุณสุชาติขอบพระคุณมากครับสำหรับความรู้ที่ให้พวกเราในวันนี้สอขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีคร
อ่า
สวัสดี
ับ
สวัสดีครับ
ครับ